สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องตัวกลางของแสงกันแบบเข้าใจง่ายๆ รับรองว่าดูจบแล้วเนี่ยพร้อมสอบแน่นอนครับ เอาละใกล้สอบกันแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลไปนะ เรื่องนี้ไม่ยากเลย วันนี้เรามาทบทวนกันแบบเร็วๆ ให้เป๊ะๆกันไปเลยดีกว่า พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาทวนกันนิดนึงว่าแสงมันคืออะไรกันแน่จำง่ายๆเลยครับ แสงเนี่ยเดินทางเป็นเส้นตรงเป๊ะๆเลย แล้วก็จะพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดไปทุกทิศทุกทางเลยครับ ทีนี้พอเรารู้จักแสงแล้ว แล้วไอ้เจ้าตัวกลางของแสงเนี่ยมันคืออะไรล่ะ มันก็คือวัตถุอะไรก็ได้เลยครับ ที่มายืนขวางทางเดินของแสงนั่นเอง ซึ่งวัตถุพวกนี้นี่แหละ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมองเห็นของที่อยู่ข้างหลังมันได้ชัดแค่ไหน เอาล่ะครับ ได้เวลามาทำความรู้จักกับ สาม สหายตัวกลางของแสงกันแล้ว ซึ่งเราจะแบ่งเพื่อนๆกลุ่มนี้ออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ เลยนะ ตามความสามารถในการให้แสงเดินทางผ่านไปได้ มาเจอกับเพื่อนคนแรกกันเลยครับ ชื่อของเขาก็คือตัวกลางโปร่งใสนั่นเอง ตัวกลางโปร่งใสเนี่ยนะก็ตามชื่อเลยครับ โปร่งใสคือยอมให้แสงผ่านไปได้แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผลก็คือเราจะมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ด้านหลังได้แบบชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยล่ะ ตัวอย่างก็คือของที่อยู่รอบตัวเรานี่เองครับ อย่างอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยก็ใช่เลยนะ หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าใสๆ กระจกหน้าต่างใสๆ หรือแผ่นพลาสติกใสๆ พวกนี้แหละครับคือตัวกลางโปร่งใสทั้งหมดเลย ไปต่อกันที่เพื่อนคนที่สองเลยครับ คนนี้มีชื่อว่าตัวกลางโปร่งแสง สำหรับตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยจะต่างกับคนแรกนิดหน่อย คือเขาจะยอมให้แสงผ่านไปได้แค่บางส่วนเท่านั้น ไม่ได้ให้ผ่านไปทั้งหมด ผลก็คือเราจะมองเห็นของที่อยู่ด้านหลังได้แบบมั่วๆ เบลอๆ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก ลองนึกภาพตามนะอย่างเช่น กระจกฝ้าในห้องน้ำเราจะเห็นแค่เป็นเงารางๆ ใช่ไหมครับ หรือวันที่หมอกลงจัดๆ เราก็จะมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด กระดาษไข หรือแม้แต่ถุงพลาสติกสีๆ ก็เป็นตัวอย่างของตัวกลางโปร่งแสงเหมือนกันครับ และแล้วก็มาถึงสหายคนสุดท้ายของเรา คนนี้ก็คือตัวกลางทึบแสงครับผม ตัวกลางทึบแสงนี่นิสัยชัดเจนมากครับ คือทึบสมชื่อเลย เขาจะไม่ยอมให้แสงเดินทางผ่านไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวบล็อกหมด ผลก็คือเราจะมองไม่เห็นอะไรที่อยู่ข้างหลังเลย แล้วที่สำคัญมากๆก็คือ วัตถุประเภทนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้เกิดเงาขึ้นมา ตัวอย่างนี้หาง่ายสุดๆเลยครับ ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้เลย ทั้งกำแพงห้อง แผ่นไม้ หนังสือเรียน กล่องกระดาษ หรือแม้แต่ตัวเราเอง ทั้งหมดนี้แสงผ่านไปได้เลยใช่ไหมล่ะ ครับ พวกนี้ก็คือตัวกลางทึบแสงนั่นเอง เอาล่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ทั้ง สาม คนแล้ว เรามาดูตารางสรุปเทียบกันชัดๆ เลยดีกว่า จะได้จำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ลองดูตารางนี้นะครับ เห็นชัดเลยใช่ไหม ถ้าเป็นโปร่งใส แสงผ่านได้หมด ก็เลยเห็นได้ชัดเจน อย่างอากาศ ต่อมาถ้าเป็นโปร่งแสง แสงจะผ่านได้แค่บางส่วน เราเลยเห็นไม่ชัด อย่างกระจกฝ้า และสุดท้ายทึบแสง แสงผ่านไม่ได้เลย เราเลยมองไม่เห็นอะไรเลย อย่างแผ่นไม้ อื้อหือ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ทบทวนกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาลองทดสอบความเข้าใจกันหน่อย มาลองทำโจทย์สนุกๆกันดีกว่าครับ คำถามมีอยู่ว่า สมมุติว่าเรามองเปลวเทียนผ่านวัตถุปริศนา สาม ชิ้น คือ A B และ C แล้วได้ผลออกมาตามตารางนี้เลย คำถามคือ ถ้าให้เรียงลำดับจากทึบแสง โปร่งแสง และโปร่งใส ลำดับที่ถูกต้องคือข้อไหนกันนะ อ่ะ ลองดูข้อมูลในตารางกันนะ วัตถุ A มองเห็นแบบไม่ชัดเจน วัตถุ B มองเห็นชัดเป๊ะเลย และวัตถุ C มองไม่เห็นเลย ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ C A และ B นั่นเอง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นหรอครับ ก็ง่ายๆเลย วัตถุ C ที่เรามองไม่เห็นเปลวเทียนเลย ก็ต้องเป็นทึบแสงใช่ไหมครับ ส่วนวัตถุ A ที่มองเห็นไม่ชัดก็คือ โปร่งแสง และสุดท้ายวัตถุ B ที่มองเห็นชัดแจ๋ว ก็ต้องเป็นโปร่งใสแน่นอน ใครตอบถูกบ้างครับเนี่ย เก่งมากๆเลย มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เรามาสรุปแบบสั้นๆ กระชับๆ ให้จำได้ขึ้นใจก่อนไปเข้าห้องสอบกันดีกว่า จำ keyword ง่ายๆ แค่ สาม ข้อนี้เลยครับ หนึ่ง. โปร่งใส แสงผ่านหมด เห็นชัดเจน สอง. โปร่งแสง แสงผ่านบางส่วนเห็นไม่ชัด และ สาม. ทึบแสง แสงไม่ผ่านเลย มองไม่เห็น แถมยังเกิดเงาด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องตัวกลางของแสงไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะ คราวนี้ลองทำกิจกรรมสนุกๆดูนะ ลองมองไปรอบๆตัวเราเลยครับ แล้วลองแยกดูว่าของชิ้นไหนเป็นตัวกลางประเภทไหนบ้าง การได้ลองสำรวจของจริง จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็จำเรื่องนี้ได้มั่นขึ้นไปอีก สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับ